สวัสดีครับ วันนี้ตาตี๋พาทุกคนนะฮะมาเที่ยวดูบรรยากาศตลาดแม่สายของจังหวัดเชียงรายนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดนะฮะหลังจากที่ประเทศเปิดนะฮะมาดูว่าบรรยากาศภายในตลาดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะจะคึกหรือว่าเงียบเหงานะฮะให้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะฮะ ตลาดเริ่มเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนมาช้อปปิ้งกันเท่าไหร่นะครับผมแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้ ตอนที่ถ่ายทำอยู่นะครับเป็นวันเสาร์นะครับผมหลังจากที่เปิดประเทศใหม่ๆนะครับผมตอนนี้ โอ้ my god ของซื้อของขายเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่ายังไม่มีลูกค้านะครับผมปกติแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะจะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับผมแวะเวียนกันเข้ามาหนาแน่นอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะฮะแต่ในตอนนี้นะครับด้วยสถานการณ์โควิดนะครับผมหลังจากที่รัฐบาลประกาศเปิดประเทศนะครับผมด้วยสถานการณ์โควิดนะครับผมยังไม่มีผู้คนนักท่องเที่ยวมากเท่าไหร่นะครับผมนับจำนวนได้เลยนะครับ อาจจะมีนิดหน่อยนะฮะปกติแล้วจะมีแบบว่าผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาช้อปปิ้งจับจ่ายซื้อของกันนะครับผมตลาดแม่สายนะครับ มีสินค้ามากมายเลยนะฮะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะฮะมีหมวกมีผ้าพันคอมีเสื้อมีกางเกงนะครับผมมีแว่นตา แล้วก็รวมไปถึงของกินของใช้ต่างๆนะฮะของตกแต่งบ้านนะครับผมใครที่อยากจะมาเที่ยวนะฮะอยากจะมาจับจ่ายซื้อของนะฮะที่ตลาดแม่สายก็สามารถแวะกันเข้ามาได้เลยนะครับผมมีของกินนะฮะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับผมให้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้เป็นร้านขายหมวกนะฮะ ว้าว หมวกสวยมากเลยทีเดียว มีสารพัดหมวกเลยทีเดียว ร้านนี้ก็ขายเสื้อนะ ชุดนอนนะ นี่เป็นเสื้อแขนยาวนะครับผม มีพรมเช็ดเท้านะฮะ มีเสื้อแขนยาวขนเป็ดนะครับผม เสื้อจากเกาหลีนะฮะ นี่เป็นเสื้อกันฝนนะฮะ เสื้อแฟชั่นเกาหลีนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวนะฮะ อุ่นๆ มีหมวกนะฮะ มีถุงเท้า มีถุงมือ มีผ้าพันคอนะครับผม มีชุดกีฬาด้วยนะครับ ก็คืออยากได้อะไรนะฮะ เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับต่างๆ มีหมดเลยทีเดียวที่นี่นะฮะ ตลาดแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายนะฮะ เหนือสุดเขตของ ประเทศไทยนะฮะ เขตติดต่อชายแดนนะครับ ระหว่างเพื่อนบ้าน ประเทศพม่านั่นเองนะครับผม ใครสนใจอยากจะมาเที่ยวนะครับผม ก็สามารถแวะมาเที่ยวได้เลยนะครับ ที่ตลาดแม่สายนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูหนาวนะครับ ลมพัดเย็นสบาย อากาศไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับผม และที่สำคัญนะครับผม ผู้คนแบบเบาบางมากเลยทีเดียว ไม่แออัดยัดเยียดเหมือนสมัยที่ก่อนหน้าโควิดนะครับ ที่ละแวกนี้แบบแต่ละซอยนะฮะ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับผม มาจับจ่ายใช้สอยกันนะครับผม ตอนนี้ตลาด เงียบเหงามากเลยทีเดียวนะฮะ แทบจะไม่หลงเหลือเลยนะครับผม แต่พ่อค้าแม่ค้าแต่ละร้านก็เริ่มเปิดกันแล้วนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเปิดเกือบทุกร้านนะฮะ แต่ก็จะมีบางร้านนะฮะที่ยังไม่ได้ทำการเปิดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของใช้ ถุงเท้า ร้านขายกางเกงนะครับผม ชุดชั้นในก็จะมีนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์กางเต็นท์นะครับผม อุปกรณ์ตกปลาก็จะมีเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะมีร้านไฟ ตกแต่งบ้านร้าน ต่างๆนะครับผม มีให้เลือกหลากหลายมากเลยทีเดียวนะฮะ ใครที่กำลังมองหาสินค้าราคาย่อมเยานะฮะ สินค้าดีนะครับผม สามารถแวะ มาเที่ยวได้เลยนะครับผม ที่ตลาดแม่สาย เชียงรายนะครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็ อากาศเย็นสบายไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไปนะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านขายกระเป๋านะครับ มีกระเป๋าหลากหลายแบบมากเลยทีเดียว ร้านเสื้อผ้าฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องประดับเครื่องใช้แล้วก็ของกินนะครับผม เลือกกันไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับร้านแว่นตาก็จะมี เยอะครับผมมีหลายร้านมากเลยทีเดียวมีผ้าห่มผ้าปูที่นอนนะฮะ เดี๋ยวดูบรรยากาศทั้งสองข้างทางนะจะมีร้านค้าเยอะแยะมากมายมีร่มแฟชั่นเกาหลีด้วยนะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นร้านกระเป๋าอีกหนึ่งร้านเช่นกันนะครับผมมีหลากหลายรูปแบบมากเลยทีเดียวนะครับกระเป๋าเป้กระเป๋าสะพายกระเป๋าถือนะครับผมใครที่กำลังมองหากระเป๋ารูปแบบไหนก็สามารถแวะกันเข้ามาเลือกช็อปได้เลยทีเดียวนะฮะที่ตลาดแม่สายนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ตลาดแม่สายก็เริ่มทยอยเปิดทำการแล้วนะครับผมใครที่อยากจะไปเที่ยวนะครับผมหน้าหนาวนี้นะครับผม ไม่รู้จะไปช้อปปิ้งหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมแวะมาได้เลยนะครับที่ตลาดแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผมบรรยากาศตอนนี้อากาศดีมากเลยทีเดียวนะครับมีสินค้าคุณภาพดีของดีราคาถูกราคาย่อมเยานะครับมีให้เลือกหลากหลายกันเลยทีเดียวนะครับผมแวะกันมาได้เลยนะครับที่ตลาดแม่สายนะครับผม มีทั้งของกินของใช้นะครับผมหรือแวะมาเที่ยวก็ได้มาเดินดูบรรยากาศภายในตลาดอำเภอแม่สายกันนะครับผม ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นพม่านะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้สถานการณ์ช่วงนี้นะฮะเขาเปิด ให้ข้ามไปฝั่งนู้นหรือยังนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซนร้านขายแว่นตานะครับอันนี้เป็นร้านขายหมวกนะฮะมีหมวกเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสวยๆเก๋ๆทั้งนั้นนะฮะมาดูบรรยากาศภายใน ตลาดอีกโซนหนึ่งกันเลยนะครับผมโซนนี้นะครับผม รถยนต์สามารถเข้าออกสวนทางได้นะครับผม ก็ยังแบบโล่งมากเลยทีเดียวนะฮะแม้แต่รถก็ไม่ค่อยมีนะฮะผู้คนแทบจะไม่เหลือเลยนะครับนักท่องเที่ยวนะฮะ ไม่มีเลยทีเดียวนะฮะโล่งมากนะฮะแทบเป็นตลาดร้างเลยทีเดียวนะฮะ ด้วยพิษสถานการณ์โควิดนะครับหลังจากที่ประเทศเปิดประเทศใหม่ๆนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะคลี่คลายเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็น่าเห็นใจนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดอำเภอแม่สายแต่เขาก็ต้องเปิดกันนะฮะเพราะว่าก็ต้องหารายได้นะครับผมหลังจากที่ไม่มีรายได้ แต่ตอนนี้ก็เปิดแต่ก็ไม่มีลูกค้านะครับผมไม่รู้จะเปิดขายให้ใครนะครับผมแต่ก็ต้องเปิดนะฮะไม่รู้จะทำอะไรได้นะครับผมเพราะว่าลงทุนไปแล้วนะครับผม ก็น่าเห็นใจมากเลยทีเดียวนะฮะใครที่อยากจะมาช้อปปิ้งหรือ อันนี้จะเป็นร้านเก่ารัดนะฮะร้านเก่ารัดที่อร่อยนะฮะ มีหลากหลายร้านเหมือนกันแต่ร้านนี้ก็จะอร่อยเหมือนกันนะครับใครสนใจอยากทานก็แวะมาได้เลยนะครับผม มีธัญพืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมล็ดทานตะวันเกาลัด เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ผลไม้แปรรูปอื่นๆนะครับสินค้าต่างๆที่นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับผมสินค้าดีราคาถูกราคาย่อมเยามีจำหน่ายทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะครับผมใครที่กำลังมองหาสินค้านะครับอยากจะเอาไปขายนะครับหรือจะเอาไปใช้นะครับผมก็สามารถแวะมาเลือกชมกันได้เลยนะฮะที่ตลาดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะสุด แดนสยามเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผม บรรยากาศช่วงนี้อากาศหนาวเย็นสบายนะฮะไม่ร้อนนะครับเหมาะกับการเดินแบบชิลๆเดินแบบชมร้านสินค้าต่างๆอันนี้จะเป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์ไฟต่างๆตกแต่งร้านนะครับผมแล้วก็ตกแต่งบ้านนะครับผม จะเป็นอุปกรณ์ของเล่นเด็กนะฮะมีรถจักรยานนะครับผมส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นของขายอีก ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นร้านหมวกนะฮะหมวกก็สวยงามเก๋นะฮะมีหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับผม ให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะฮะภายในตลาดอำเภอแม่สายตลาดแม่สายนะครับผม นี่จะเป็นร้านอุปกรณ์พวก เบาะรองนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนนู้นก็จะเป็นอุปกรณ์พวก หวายนะครับอุปกรณ์ตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีฝั่งนู้นนะฮะก็จะเป็นพม่านะครับผม ก็จะเป็นประตูนะฮะประตูอันนี้จะเป็นร้านจำหน่ายไวน์ต่างๆนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายมากเลยทีเดียวนะฮะใครจะสนใจอยากจะได้ไวน์ เป็นของฝากหรือไว้ทานก็ดีนะฮะแวะได้เลยนะครับที่ตลาดแม่สายนั่นเองนะครับผม มาดูอีกโซนนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็น ร้านที่อยู่ข้างฟุตบาทนะครับก็จะเป็นตึกเป็นล็อกต่างๆนะครับผมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผม ก็จะครึกครื้นมากเลยทีเดียวนะฮะในสมัยก่อนหน้าโควิดนี้นะครับผม ค่อนข้างที่จะเจริญมากเลยทีเดียวนะฮะมีธนาคารเกือบทุกธนาคารเลยทีเดียวนะฮะที่มาตั้งทำการที่นี่นะครับผม ทางด้านโน้นอันนี้คือประตูผ่านแดนข้ามไปฝั่งโน้นก็คือเขตพม่านั่นเองนะครับผม อันนี้ฟุตบาทนะครับ ก็จะมีร้านขายตามข้างฟุตบาทเช่นกันนะครับผม ปกติตอนเย็นแถวข้างๆก็จะมีร้านค้ามาขายตอนเย็นตอนกลางคืนเช่นกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า ช่วงนี้เขาจะมีมาขายหรือเปล่านะครับผมด้วยสถานการณ์โควิดนะฮะ อันนี้ร้านนี้ก็จะขายประจำอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีร้านเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่แล้วนะฮะนี่ฮะฝั่งนี้นะฮะฝั่งด้านซ้ายมือนะครับผม ปกติก็จะมีร้านอาหารร้านขายของสดอะไรเงี้ยมาจำหน่าย มีผลไม้ตามฤดูกาลเช่นอะโวคาโดนะครับผม อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เบ็ดตกปลานะครับผม แล้วก็จะมี เคอรี่ด้วยนะครับผม ให้จำหน่ายส่งพัสดุทั่วประเทศนะครับผม มีบริการ Grab Food Panda Food ด้วย Food Panda นะครับผม ใครสนใจนะฮะ สามารถมาพักได้นะฮะ ที่นี่ก็จะมีโรงแรมให้เลือกนะฮะ หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็จะมีโฮสเทลด้วยนะครับผม สามารถมาพักแล้วก็แวะ เดินเล่นที่ตลาดแม่สายได้ อันนี้เป็นเกาลัดอีกเช่นกันนะครับ ตลาดแม่สายค่อนข้างที่จะมีเกาลัดคั่วเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ มีตั้งแต่สมัย เริ่มก่อตั้งตลาดเลยก็ว่าได้นะครับ ปัจจุบันก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับผม เนี่ยก็จะเป็นตลาด อันนี้ถนนนะฮะเขาก็จะมาแบบตั้ง บนถนนด้วยนะฮะโซนนี้ก็จะเป็นตลาดอีกเช่นกันนะครับผม ตลาดค่อนข้างใหญ่นะฮะกว้างมากเลยทีเดียวนะฮะ อยู่ด้านหลังก็มีนะฮะ อันนี้จะเป็นโรงแรมนะฮะโรงแรมที่พัก รีโนเวทเป็นโรงแรมนะฮะค่อนข้างหรูเลยทีเดียวนะครับผม ใครที่กำลังมองหาที่พักที่อำเภอแม่สายนะฮะ แนะนำที่นี่เลยนะครับน่าจะเป็นโฮสเทลหรือเปล่าฮะไม่แน่ใจ ดูบรรยากาศนะฮะมี ของขายเยอะมากเลยทีเดียวส่วนใหญ่ก็จะนำมาจากประเทศจีนนะครับผม แล้วก็จะมีพวกเครื่องประดับเครื่องเงินหยกต่างๆนะครับผม อัญมณีนะครับผม จากฝั่งพม่านะครับผม ดูตามภาพได้เลยนะครับผม ว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับผมเยอะมากเลยทีเดียวบรรยายไม่หมดนะฮะสำหรับทริปนี้นะฮะอยากให้จะให้ทุกๆคนนะฮะได้แวะมาสัมผัสด้วยตัวของทุกคนเองนะครับผม ได้มาดูนะอันนี้เป็นร้าน ตะกร้าอุปกรณ์หวายนะครับเมื่อสักครู่นี้นะด้านขวามือนะครับผม สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งซอยนะฮะสองข้างทาง เต็มไปด้วยร้านค้าเช่นกันนะครับผมหนาแน่นอันนี้เป็นร้านคาเฟ่นะครับผมคาเฟ่หมวด3ชั้นนะฮะ สไตล์โมเดิร์นนะครับผม นี่ก็จะเป็นร้านขายของกิน นะฮะนำเข้าจากประเทศจีนนะครับผม นี่ก็จะเป็นแบบร้านแบบรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยฮะเกาลัดพวก เมล็ดทานตะวันเมล็ดมะม่วงนะครับผม มีแก้วเยติขายด้วยแก้วเก็บความเย็นเก็บน้ำร้อนนะครับผม มีเยอะมากเลยทีเดียวมีให้เลือกหลากหลายแบบ เลือกจนแบบไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านจำหน่ายกระเป๋าอีกเช่นกันนะฮะมีหลากหลายรูปแบบ มีกระเป๋าเดินทางด้วยนะครับผม ร้านแว่นตานะฮะร้านนี้ ไม่ค่อยมีผู้คนนะฮะค่อนข้างโล่งมากเลยทีเดียวนะฮะ ปิดหูปิดตาไปมากเลยทีเดียวนะฮะแต่ก่อนจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะฮะแน่นทุกซอยทุกร้านนะครับผมแทบจะไม่มีทางเดินกันเลยทีเดียวนะฮะต้องเบียดกันเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ค่ะเดินโล่งสบายนี่จะเป็นร้านแบบผ้าพื้นเมืองนะผ้าไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผม สามารถเดินทะลุกันได้นะครับผมแต่ละซอยนะฮะ แต่ละซอยก็มีรถวิ่งเข้าออกได้นะครับผม ช่วงนี้ก็วิ่งเข้าออกได้สบายหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวหรือว่า ลูกค้าที่จะมาเที่ยวมาแวะช้อปปิ้งที่ตลาดแม่สายกันนะฮะ อันนี้จะเป็นร้านวิกผมนะฮะมีให้เลือกหลากหลายสไตล์เลยทีเดียวขายหลายอย่างมากอันนี้จะเป็นร้านของกินนะฮะของขบเคี้ยวเล่นนะฮะพวกขนมต่างๆจากประเทศจีนนั่นเองนะฮะ จะเป็นร้านขายเสื้อยืดนะฮะเสื้อแขนยาวก็จะมีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านแบบขายของ จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะฮะของตกแต่งพวกรถยนต์นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวัดที่อยู่อำเภอแม่สายนะฮะเป็นวัด พระธาตุสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะเป็นสถานที่จอดรถได้ด้วยนะฮะใครที่เอารถยนต์มาก็สามารถจอด โอเคตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผมหลังจากที่ ได้พาทุกคนไปเที่ยวตลาดแม่สายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับผม แล้วพบกันใน EP ถัดไปนะครับผมว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Channel ตาตี๋ ฟรีสไตล์ไว้ด้วยนะครับผมบาย